และวันนี้นะคะ การเมืองในบ้านเราก็ผันผวนอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เพราะว่ามันใกล้การเลือกตั้ง เราต้องกล้ายืนอยู่บนความถูกต้องนะคะจำไว้เลยนะคะ ไม่งั้นประเทศไทยไม่เปลี่ยน เริ่มเบื่อหรือยังคะ เพราะถ้ามีคนโกงคนเทาเข้าไปในสภามากๆเนี่ยประชาชนจะจนลงเรื่อยๆนะคะ แล้วทุกวันนี้ว่าพรรคใหญ่ ๆ ที่ได้มีโอกาสเข้าไปบริหารประเทศ ไม่ว่าโดยวิธีไหนก็ตามเนี่ยยอมรับไหมว่าทุกวันนี้มีส่วนทำให้ประเทศชาติเสียหายยอมรับไหมคะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะคะ เราจะต้องเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เข้าไปก็ไม่ได้ทำตามนโยบายบ้างละไปออกนโยบายออกมาแบบโดยที่ไม่ใช่นโยบายที่แถลงกับประชาชน หมายถึงว่าเขาทิ้งประชาชน แต่พี่น้องคะพรรคไทยภักดีไม่เคยทิ้งอุดมการณ์ และไม่เคยทิ้งประชาชนค่ะพี่น้องพรรคไทยภักดีตั้งแต่เลือกตั้งหลังจากปี 66 ไม่เคยทิ้งพื้นที่ค่ะพี่น้องไม่เคยทิ้งประชาชน ขนาดไม่มีเหตุการณ์น้ำท่วมนะ เราลงพื้นที่ นะสอนอาชีพนะคะ มีโรงเรียนไทยภักดีนะคะ มีการแจกข้าวกล่องสำหรับผู้ด้อยโอกาส แจกถุงยังชีพสำหรับผู้ด้อยโอกาสนะคะ ท่านรู้ไหมว่าหน้าหนาวเราแจกผ้าห่มเป็นหมื่นเป็นหมื่นชิ้นเลยนะ มีเหตุการณ์น้ำท่วมเห็นไหมคะปีก่อนเชียงราย ครัวไทยภักดีไปหมดทุกที่ค่ะ คือทำมาตลอดทั้งที่ไม่มีสสในสภา และตอนที่อะไรนะปัญหาชายแดนไทยเขมร เราก็ไปตั้งโรงครัวที่ศูนย์พักพิง และทุกวันนี้เนี่ยตอนนี้คุณหมอเนี่ยลงไปที่หาดใหญ่ นะคะ ลงไปแจกเองเลยดูแลประชาชนเองเลยค่ะ ตั้งโรงครัวไทยภักดีที่หาดใหญ่ โอ้ข้าวกล่องจำนวนมหาศาลเลยค่ะพี่น้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ไทยภักดีเนี่ยไม่เคยทิ้งประชาชน ไม่เคยทิ้งอุดมการณ์ ทั้งที่ไม่มีสสในสภา ไม่ได้มีอำนาจที่จะเข้าไปแสดงอะไรในสภาต่อสู้เพื่อประชาชนเลย แต่ อยู่ข้างนอกเราก็ทำนะคะ เราก็ทำในขณะที่พรรคการเมืองใหญ่ไม่รู้เขาเข้าไปโดยวิธีไหนก็ตามนะ เราไม่รู้นะคะ เข้าไปแล้วทิ้งประชาชน พี่น้องรู้ไหมว่าหลายปีมาเนี่ยอย่างที่ฉันดูเรื่องน้ำท่วมเนี่ยนะเอาเรื่องน้ำท่วมเนี่ยผู้บริหารหลายชุดเข้ามาเนี่ยนะคะ ที่เป็นผู้บริหารประเทศอะเนาะเข้ามา ชุดแล้วชุดเล่าปัญหาน้ำท่วมนี้ก็มีตลอดว่าไหมเหมือน หนังที่ฉายซ้ำอะแต่ดิฉันไม่ทราบว่ารัฐบาลเนี่ยนำมาเป็นประสบการณ์ในการแก้ไขไหมก็ดิฉันรู้สึกว่าเหมือนมันรุนแรงขึ้นด้วยซ้ำทำไมงบประมาณไปไหน ไม่ได้ถึงประชาชน อาจจะเข้ากระเป๋าใครเราก็ไม่รู้นะคะนะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งสำคัญที่ประเทศเราขาดที่มันเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมีสิ่งสำคัญที่ประเทศเราขาดคือหนึ่งความโปร่งใสสองความจริงใจสามความรับผิดชอบใช่ไหมคะพี่น้อง สามอย่างนี้นะคะสิ่งสำคัญที่ประเทศเราไม่มีค่ะ มันเลยทำให้เกิดปัญหากับพี่น้องประชาชนซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่ใช่เฉพาะน้ำท่วมนะ ปัญหาปากท้องเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีก อย่าลืมพรรคไทยภักดีนะคะ เพราะพรรคไทยภักดีไม่เคยทิ้งอุดมการณ์กับพี่น้องพรรคไทยภักดีไม่เคยทิ้งประชาชนค่ะพี่น้อง